รองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะนำหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชน เยือนมณฑลฝูเจี้ยน สาธารณรัฐประชาชนจีน ครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทย และครบรอบ 10 ปี ความสัมพันธ์เมืองมิตรภาพระหว่างมณฑลฝูเจี้ยน และจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่เมืองฝูโจวมณฑลฝูเจี้ยน สาธารณรัฐประชาชนจีน นายศิริวัฒน์พินิจพานิชรองผู้ราชการจังหวัดขอนแก่น นำหัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วยคลังจังหวัดขอนแก่น พาณิชย์จังหวัดขอนแก่น พลังงานจังหวัดขอนแก่น ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 3 หรือ BOI และภาคเอกชน ทั้งสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และนักธุรกิจไทย เดินทางไปเยือนมณฑลฝูเจี้ยน สาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทย และวาระครบรอบ 10 ปี ความสัมพันธ์เมืองมิตรภาพ ระหว่างมณฑลฝูเจี้ยนและจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายหวังจินฝู รองผู้ราชการมณฑลฝูเจี้ยน พร้อมคณะให้การต้อนรับค่ะ
โดยนายหวังจินฝูกล่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้พบกับนายกรัฐมนตรีไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรเมื่อเดือนที่แล้วนะคะและก็เน้นย้ำว่าทั้งสองฝ่ายควรสืบสานความสัมพันธ์และก็ร่วมมือกันค่ะเพื่อที่จะผลักดันการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างจีนและไทยให้ก้าวลึกและก็มั่นคงยิ่งขึ้นซึ่งถือว่าเป็นแนวทางสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือระดับท้องถิ่นระหว่างจีนและก็ไทยค่ะด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้บอกว่าชื่นชมความสำเร็จของมณฑลฝูเจี้ยนในการปฏิรูปและการเปิดประเทศรวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมพร้อมทั้งยืนยันว่าจังหวัดขอนแก่นมีความมุ่งมั่นที่จะกระชับความร่วมมือกับมณฑลฝูเจี้ยนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปค่ะโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมรวมถึงพลังงานใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันระหว่างทั้งสองฝ่ายค่ะไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
วาระอะไร ครับก็สืบเนื่องจากที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะได้ ลงนามบันทึกความร่วมมือ ความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับ มณฑลฝูเจี้ยนฮะเป็นเมืองพี่เมืองน้องนะครับ ครบรอบ 10 ปี แล้วก็ในโอกาสที่ประเทศไทยและประเทศจีนมีความ สัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ 50 ปี นะครับก็ถือโอกาสนำคณะหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะฮะ มา <coughs> เชื่อมความสัมพันธไมตรีแล้วก็ ได้ นำคณะเนี่ยมาศึกษาดูงานอีกหลายๆด้านนะอาทิในเรื่องของ พลังงาน นะครับในเรื่องของ <coughs> เทคโนโลยีนะครับที่มณฑลฝูเจี้ยนนะฮะที่มีความทันสมัยนะฮะแล้วก็ดูเรื่องการท่องเที่ยว วัฒนธรรมนะครับ เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการศึกษา การเกษตรนะฮะก็มีอีกหลายด้านครับที่จังหวัดขอนแก่นกับมณฑลฝูเจี้ยนนั้น จะได้มีความร่วมมือกันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ
จากนั้นคณะจังหวัดขอนแก่นได้ไปเยือนสมาคมการค้าฝูเจี้ยน โดยสมาคมยังได้เชิญตัวแทนจาก 10 บริษัทที่มีความสนใจลงทุนในด้านเกษตรแปรรูป การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อุตสาหกรรมสุขภาพและเทคโนโลยี เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายนะคะได้พูดคุยอย่างสร้างสรรค์ค่ะ เกี่ยวกับหัวข้อสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว และบริการด้านการลงทุนข้ามพรมแดน ซึ่งประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายที่มีศักยภาพสูง การเยือนของคณะขอนแก่นครั้งนี้จึงถือเป็นโอกาสสำคัญในการช่วยให้ธุรกิจจากฝูเจี้ยน สามารถขยายตลาดมายังประเทศไทย และส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ
โดยนายศิริวัฒน์พินิจพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและนายทวีสันวิชัยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกันแนะนำศักยภาพของจังหวัดขอนแก่นในด้านการลงทุนและการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะนโยบายสนับสนุนการลงทุนที่ขอนแก่นกำลังผลักดันเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวลงทุนจากจีนมาลงทุนนะคะโดยฝูเจี้ยนค่ะมีศักยภาพสูงด้านเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะพร้อมทั้งยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความร่วมมือในระยะยาวการค้าระหว่างประเทศการลงทุนการแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการศึกษาพร้อมทั้งเชิญชวนบริษัทจากฝูเจี้ยนให้มาลงทุนในขอนแก่นโดยจังหวัดพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ